สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผมวันนี้เรามาชม พระซุ้มกอกันนะครับผมมีพระซุ้มกอมา นำแสดงให้เพื่อนๆได้รับชมกันถึงความแตกต่างของพระอายุไม่น้อยกว่า700ปีนะครับธรรมชาติความเก่าการเปลี่ยนแปลงในอดีตเราเคยเชื่อว่า พระซุ้มกอเป็นพระเนื้อดิน แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราศึกษาถึงเรื่องของกระบวนการผลิตถึงเรื่องของวัสดุที่นำมาใช้ในการสร้าง รวมไปถึงเรื่องของเนื้อหาความเก่านะครับ3สิ่งนะครับวิธีการผลิต1ละ สูตรเนื้อหามวลสาร2ละ3ก็คือการเปรียบเทียบความเก่า นะครับหลักการ3ข้อนี้แหละก็คือวิธีการที่ทำให้เรากลับเข้ามาสู่เส้นทางของการศึกษาของโบราณ โบราณคือของที่มีอายุ ตั้งแต่100ปี ขึ้นไปนะครับเราเรียกว่าแอนทิคหรือว่าเป็นของโบราณ เมื่อเราศึกษาพระที่เป็นพระเนื้อดินตามที่เราเข้าใจกันว่า พระกุเก่าโบราณนั้นจะประกอบด้วยเนื้อดินเนื้อชิน นะครับแต่เนื้อชินคือพระประเภทโลหะ พระเนื้อดินที่ว่ากันแล้วแท้ที่จริงแล้ววัสดุที่นำมาใช้ไม่ใช่ดินแต่เป็นแรง คำว่าแรงณที่นี้สระแอลอลิงงองูนะครับหมายถึง ดินเนื้ออ่อนนะครับหรือลูกลัง เมื่ออยู่ใต้ดินนั้นเขาจะมีความอ่อนนุ่มสามารถจะนำมาสร้างหรือว่ากด ทำพิมพ์พระทำอะไรก็แล้วแต่ขึ้นรูปได้ นะ องค์ประกอบสำคัญของแรงนั้นก็คือแร่เหล็ก แร่เหล็กหรือที่เรามาพบเจอในพระเนื้อดินโบราณน่ะ เขาจะเรียกกันว่าแร่ดอกมะขาม ไอ้ว่าแร่ดอกมะขามในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอยู่ในสารระบบหรือว่าไม่มีอยู่ใน วิชาการใดๆเลยนะครับมันเป็นเพียงศัพท์เทคนิคที่ทาง คนเล่นพระเซียนพระเนี่ยเขา กำหนดมาเพื่อที่จะให้ง่ายต่อความเข้าใจ ว่าพระเก่าพระโบราณนั้นน่ะ มันจะต้องประกอบด้วย ลักษณะที่เป็น แร่สีแดงๆอย่างเนี้ยลอยขึ้นตามพื้นผิว ถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดความเป็นพระโบราณพระกรุ แต่เมื่อเราทำความเข้าใจนะครับณเวลานี้เราทำความเข้าใจว่ามันคือแรง แรงเป็นส่วนประกอบสำคัญที่นำไปสร้างเป็นหินศิลาแลง เพราะเมื่อแรงขึ้นมาจากใต้พื้นดินแล้ว เขาทำปฏิกิริยากับอากาศ เขาก็จะมีความแข็งมีความแกร่ง ไม่ต่างกับหิน จึงใช้ในการนำไปแปรรูปทำเป็น อิฐหรือทำไปเป็นปูถนน นะครับ ก่อนหน้าปี 2500 นะครับ เมื่อมีการพัฒนาประเทศไทยล่ะเราก็เริ่มทำถนนดินลูกรัง ไอ้ถนนดินลูกรังเนี่ยแหละครับมันก็คือแม่ลังลูกรังนะครับที่ เอามาปูบนพื้นผิวของถนนปรับสภาพพื้นผิว เมื่อปรับสภาพพื้นผิวมันเรียบแล้วเมื่อมันโดนอากาศโดนสภาพการเปลี่ยนแปลงถนนนั้นก็จะมีความคงทนถาวร นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของ ภูมิปัญญาคนโบราณที่เขาใช้วัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั้นมาทำ มาประดิษฐ์มาตกแต่ง เราจะไม่ได้ใช้ดินเหนียว ที่หลายๆ ครั้งหลายๆ คราวที่เราฟังคน มาพูดให้ฟังว่า พระเนื้อดินน่ะพอได้ดินมาแล้วก็เอามาล่อนมากรองให้ละเอียด กรองละเอียดแล้วเสร็จจึงมาผสมมวลสารที่เป็น มวลสารศักดิ์สิทธิ์ว่านเกสรดอกไม้อะไรต่างๆ อันนั้นน่ะมันเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน แต่ความเป็นจริงแล้วขอให้เพื่อนๆดูที่องค์พระ พอเพื่อนๆดูที่องค์พระ เพื่อนๆจะหาพระ ต้นแบบที่ไหนมาดูล่ะ เข้าไปดูตามพิพิธภัณฑ์เลยนะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิพิธภัณฑ์พิมายพิพิธภัณฑ์ที่อยุธยาอู่ทองนั่นนะครับแล้วเพื่อนๆ พิจารณาให้เห็นว่า วัสดุที่เอามาใช้เนี่ยมันตรงตามที่ผมอธิบายไว้ใช่หรือไม่ นะครับส่วนองค์นี้จะมีความพิเศษ เพราะจะเป็นเนื้อดินผสมว่าน นะครับเนื้อดินผสมว่านเนี่ย จะ เป็นอีกยุคหนึ่งละไม่ใช่ยุคเมื่อ700ปีละ คือจะเป็นพระกรุเก่าที่สร้างหลังจากยุค700ปีแต่สภาพการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า100ปีนะครับ วิธีการเรียนรู้ศึกษาพระกรุพระโบราณนั้นก็คือเราต้องแยกกรรมวิธีการผลิตแยกความเก่า พระที่สร้างก่อนปี 2500 นะครับไม่มีพระเก๊อย่างแน่นอน แล้วทีนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าไอ้พระเนื้อดินผสมว่านแบบนี้ มีเกจิอาจารย์ที่ไหนสร้างบ้างไหมหรือว่ามีกุไหนบ้างที่ขึ้น เป็นพระที่มีส่วนผสมเนื้อดินขุยปูแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่าการศึกษาเนี่ยจะทำให้เราเกิดความรู้ที่แตกฉานแล้วก็ดูออกบอกได้อธิบายเป็นเมื่อเราเข้าใจถึงยุคสมัยการผลิตการสร้างพระแล้วเราจะมีความสุขและสนุกกับการศึกษาสะสม อย่าลืมนะครับ พระที่ไม่รู้พระที่ดูไม่เป็น อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับเขานะครับเพราะจะทำให้คุณเสียสตังค์แล้วยังมานั่งงงนั่งสงสัยอยู่
ขอบคุณสำหรับการติดตามชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ